เก้าลัดกันขอรับเนินเน้นเป็นไงหาตริคุงหาเจอไหมไม่เจอเอยขอรับงนงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเยอะพวกนั้นหาอะไรกันอยูล่ล่ะแมวแมวหรือว่าแถวบ้านเราไม่มีเก้าลัดนะ ว้าวเกาลัดเนะเย้เย็นนี่นะทำข้าวเกาลัดเลยนะฮะแม่นั่นสินะแต่ว่าแพงจังเลยนะเอาไว้รอให้มันถูกก่อนนะลูกนะจะแ่วเลยโถอข้าวเกาลัดซุปเกาลัดบุนเกาลัดทำอะไรก็น่ากินไปหมดเลยนั่นลองามนกดูนะขอรับอ,อ๋อนกเหรอเดกชาภาษาสัตว์ หาตัวนีคุมพูดกับนกได้ด้วยเหรออืมมันบอกว่าไม่ต้องเ้ารับอยู่ขอรับจริงเหรออยู่ในป่าตรงข้ามบัดขอรับถ้าางนั้นก็ไปกันเลยสิได้ยินแล้วใช่ไหมเมียวเหมียวได้ยินแล้วชุดนี้แท้ไม่เบาเลยนะขอรับอ๋อเดินทางกันเลยเย่า มีอะไรเหรอไม่มีอะไรขอรับถ้าอย่างนั้นก็รีบไปกันเถอะเงีวเอาร่บไปหาก่อนพวกนั้นกันเลยใช่เลยจะาายเจ้ดีเจ้าดีเขาไปก็อยู่ไม่ไกลแล้วขอรับเริ่มกันไปกันเลยฮะคนที่มาก่อนก็ต้องเขียนเอาไว้แน่เลยเราลองตามไปกันดีกว่า

ป่านนี้โฟคาตริกคงจะแบนตาแต่เขียวครับรีบไปกันดีกว่าเร็วเข้าเล้วคุณลุงครับลุงครับเอออย่งนี้นะครับนี่อะ่อะไรจับจะบจัะจับจบจับจับจกจัะกรบจบจบจจะบจัเจบจับัจับเบบบ น้อยเนี่ยพวกเธอมาทำอะไรทิ่นี่เหรอสนุกกันใหญ่มาเก็บกาวลัดเฉยๆครับน้อยใครอนุญาตเนี่ยก็ต่อเ้าเขียนเอาไว้ว่าเอ้ยหลกค่านี่แล้วั

คนผูเลยไอเงีเสีร้องทโซนจมอต้สมอปลดยดีฮะโอ้ยมึนมนโอ้ยโอ้ยหูหนกเจ้าเจ้าเจ้าเเจ้าเจ้าหนูเยเจ้าจ้จ้าเจ้โยเจ้าหนู โอ๊ยขอบใจมากนะเจ้าหนูแหมเพราะเธอร้องไห้แท้ๆเลยฉันเลยไม่ต้องเหนื่อยเก็บลูกเกาลัดเลยเอาละเก็บกันไปได้ตามใจชอบเลยเห,หรอ,หอ,อ,อชิ้นเล็กเหรอเฮอยใช่โยใช่โยใช่โยไม่แล้วชิ้นจังนึกว,ว่าหลวงใจขี้เหนียวที่แท้ก็ใจดีเหมือนกันนี่แหมฉันลูกขี้เหนียวใจดีออกจะตายแกดูดิสิอะพวกเราโดนหลอกนี่นะ